พระวจนะของพระเจ้าวันนี้คือ ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด โคโลสี บทที่สามข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าไม่ว่าพวกท่าน จะทำสิ่งใด ก็ทำด้วย ความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ทำต่อมนุษย์ และผลของ คนชอบธรรมคือ ต้นไม้ คนมีปัญญา ย่อมได้คน จำนวนมาก โคโลสี บทที่สี่ข้อที่สองค่ะ จงอุทิศตัวในการอธิษฐานจงเฝ้าระวัง ในเรื่องนี้ด้วยการ ชอบพระคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้อง คุณต้องสวด อ่อนวอนอยู่เสมอ หากคนต้องการเป็นเหมือนพระเจ้าเพื่อพูดถึงชีวิตแห่งความตัน ตันยูเหลา หลักและให้เกียรติผู้อื่นพระเจ้าจึงบอกให้เราตื่น เพราะฉะนั้นใน ฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือกพวกที่บริสุทธิ์และพวกที่ทรง รัก จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อมใจสุภาพ อ่อนโยน ใจอดทน การสอน เพื่อ เพื่อ พระแห่งอำนาจคือการ สวม เสื้อผ้าแห่งความรักและความเมตตา จงอดทนต่อกันและกันและ ถ้าใครมีเรื่อง เล่าต่อกัน ก็จงให้ อภัยกันองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่าน อย่างไร ท่านก็ จำทำจงทำ <laughs> จงทำอย่างนั้นด้วย ดังนั้นคนกินของดีจากผลแห่งปากของตนแต่ความต้องการของคนทรยศก็คือความโหดร้ายผู้ที่รักษาปากของตนรักษาชีวิตแล้วจงสวมความรักกับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดความรักผู้พันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ปากของคนชอบธรรมเป็นน้ำพุแห่งชีวิตและคนชั่วร้ายมีพิษพระคัมภีร์กล่าวว่าและจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของท่านท่านทั้งหลายพระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกันก็เพื่อสันติสุขและจงมีใจขอบพระคุณดังนั้นพระเจ้าแห่งสันติสุขต้องยืนหยัดในความคิดและจิตใจของเราจงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้นจงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงฝ่ายวิญญาณจิตวิญญาณด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าในในใจของท่านและเมื่อท่านทั้งหลายทำสิ่งใดไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยกันที่พระพุทธจงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์ดังนั้นเราต้องไม่ลืมว่าสติปัญญาและความรู้ทั้งหมดอยู่ในพระเจ้าพระเยซูคริสต์เมื่อคุณดูถูกประเทศคุณจะเป็นความมั่งคั่งของผู้คนที่เชื่อในพระเยซูชัยชนะอย่างไรคะชัยชนะในพระเยซูคริสต์เจ้า Even today เอ่อแม้วันนี้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรกันพระเยซูเราหวังว่า เราจะ ให้เกียรติ ซึ่งกันและกันและได้รับชัยชนะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรค่ะ